ยู
ที่ใส่แต่ของต่อคน
กดไลค์ที่นู่นด้วย
ยู ยู
กดแล้ว
ที่ไหน
กดแล้ว
อืม
อันนี้ค่ะคุณเองอยากดูขาก็ไปคุยไปก่อนสิ
ยู เอาให้เขาคุยก่อนเลยเหรอ
ไปก่อน
โอ้ยเสียงดังนั้นปะเนี่ย
อ่ะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
ให้หนูใส่
ก็มึงก็มัดนี่
นี่
ก็ต้องวัด
จะเอาแค่ไหน
หรือมันติด ไปแค่ไหน
อันนี้พอดีแล้วค่ะ แต่ว่าเอารองเท้ามาเลย
แล้วเราใส่สร้อยแค่ไหน
ไม่ใส่ส้นก็เท่าไหร่ หนูอุตส่าห์ไม่ใส่มานานมากคิดว่ามัน แล้วแม่ตอนแรก คิดว่าจะส่งคืนแล้วแต่ว่า ตัวนี้มันดึงเยอะ
สวัสดีนะครับทุกคน
ก็มันมีเยอะค่ะแต่ตัวมัน
วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธ
อันนี้
วันนี้มีโปรนะครับ โปรวันเกิดนะครับ เดี๋ยวรอแม่ค้าสักครู่นะครับ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วกำลังเล่นฟิลเตอร์อยู่
โอ้ยอย่าทำเขาอย่าทำเขาอย่าทำเขาเขาเป็นสิวอย่าเขาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ทำ เข้ามาเข้ามา
เขาเข้าไม่ได้เขาเป็นสิว
ไม่เป็น
โอ้เขาเป็นสิว
เห็นว่าไม่เป็น
หน้าตลกจัง
อีบอกทุกคนซิวันนี้มีโปรลดเยอะมากเขาบอกว่าตกใจ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โปรลดสุดๆไปเลยตามคำขอของ
ใช่แค่คืนนี้เท่านั้นนะครับทุกคน
ตามคำขอของคุณแม่มิวนะคะ
ใช่ แค่คืนนี้เท่านั้นนะ
แค่คืนนี้วันนี้เท่านั้นในวันเกิด
ถึงเที่ยงคืนนะครับทุกคน
เฉลิมฉลองให้วันเกิดหนูนะคะ
ใช่ครับ จริงๆมันมีโปร อ๋อแต่โปรเดี๋ยวมันจะมีโปรเก้าเดือนเก้ามาวันที่
คนบอกว่าคนบอกว่ามีเป่าเค้กไหม
ที่เท่าไหร่ วันที่เจ็ดด้วยนะ เป่าไปแล้วนี่
นี่ยูโชว์เสื้อสิ
นี่
มีพี่สั่งซื้อส่งมาให้เรา ยูเป็นลูกชายเขาเป็นลูกสาว
อืม
แล้วเราเราโตมาลูกเราก็จะมาเป็นแฟนกัน ยูจะแต่งงานกับใครให้มีลูกชายแล้วเขาก็จะแต่งงานกับใครให้มีลูกสาว
พูดไปเรื่อย <laughs> ยูทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ ทำหน้าเป็นโจ๊กเกอร์สิ เขาบอกว่ากาแฟร้อยเก้าสิบเก้าแต่ซื้อห้าถุงลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะทำไมวันนี้โปรเยอะจังเลย
โอ้
<laughs> อ่ะรีบช็อปนะรีบช็อปนะ
น่าจะหมดตัวแล้วแหละพวกเราอะ <laughs> ยูมีสีดำกลางฟัน
<laughs> หืม
มีสีดำกลางฟัน
หืม
สีดำกลางฟัน ขอดูสิโอเครอละ โอ้ยสิวออกอีกแล้ว
ไม่มีไหนอะไหนสิว
เมื่อกี้ไงหน้าหลุดอะ
หืม
เมื่อกี้หน้าหลุด
อืม เขาบอกโปรดุมาก
เขาบอกโปรดุมากวันนี้วันเดียวเท่านั้นแม่แม่หนูทำโปรลดให้เยอะสุดๆเลย
ใช่แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ
เออเยอะๆไปเลย
<laughs>
มันเกิดหนูลดเยอะๆไม่เป็นไรหนูเจ๊ง
โปรโปรลดให้เจ๊งไปเลย <laughs>
ลดเยอะๆกลับมาบ้านทีก็ลดเยอะ
เขามีคน happy birthday หนึ่ง
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยค่ะมาพ่อมานี่เร็ว พ่อมาโชว์ออกกล้องเร็ว ก็ไม่ต้องถอดเอ๊ะจะพูดทำไม พ่อสวัสดีทุกคนหน่อย ทุกคนอยากเจอพ่ออาสุดหล่อของหนูไหมคะ
โปร จี อาร์ มีไหมคะมีนะครับโปร จี อาร์ มีอยู่แต่ว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
ลดเยอะไม่เท่าใน TikTok นะครับผม
แล้วตาย
เอวีลองวินไปสิ
โอเคได้
บ๊ายบายเบฟทำหน้าให้พ่อไม่หล่อเลยอ่ะ
เอาโจ๊กเกอร์ไง ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
เอา
เขาใส่เป็นโจ๊กเกอร์ให้พ่ออ่ะ
มันหยุดเหรอวันนี้มันหยุดปะ นี่นะครับมิติใหม่ของการไลฟ์นะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งล้านไลค์นะฮะกดไปแล้วนะครับผม เออออกด้วยโอ้เม็ดใหญ่มาก
I told you แล้ว
มีอีกไหม
หาก่อน ออกหมดหรือยัง เดี๋ยวคุณหมอขอดูหน้าหน่อยนะคะคนไข้
คุณหมอที่ไหนใช้ไฟส่องป่าโทษที
อุ้ยไฟมันแรงเกินไปนะโอเคประมาณ คุณหมอขอดูหน้าหน่อยนะคะ จริงพี่ก๊อตเป็นคนที่หน้าใส มากแทบไม่มีสิวเลย โหยังไม่หมดอ่ะ
โอ้
พี่ดูดิ ยังไม่หมดอีกอ่ะ
โหทำไมมันเยอะจังเลย
ใช่ ดูสิอุ้ยแสบตาดูสิคะคนไข้
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ชอบชอบ
ไม่เอาแค่อุดตันนะอย่าไปเอาสิวที่มันไม่ออกมานะเดี๋ยวมันจะอักเสบนะ
ใช่ไม่เอาไม่ยุ่ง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  นี่น่าจะหมดแล้วแหละ
หมดแล้วเม็ดข้างล่างๆอ่ะ
ขอดูหน่อย
ไม่ค่อยมีหรอก
วันนั้นคุณหมอเห็นหนึ่งอัน ตรงนี้ คุณหมอเห็นอันนี้ โอ้โอ้อยู่ต้องช็อกแน่จับไฟ
โอ้
ดูนะคะ
โอ้เยอะมากช่วงนี้มันมีอุดตันเยอะมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ดูสิดูนี่สิแต่งหน้ามาวันนั้นไง
อืม
แน่นๆสองวัน
นอนน้อยอ่ะ
ไม่เราว่าวันนั้นมันเวลาเราออกกองมันก็จะเป็นอยู่แล้ว แน่นๆ
อืม
แต่หน้าใสมากนะคะคนไข้ แล้วก็หมดหรือยัง หมดละ
หมดแล้วก็ไม่ต้องไปย้ำแล้วสิ
แล้วก็ไม่เอาหมายถึงว่าก้อนสุดท้ายมันออกมาแล้ว เราต้องเอาให้มันหมดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอักเสบ โอเค คนไข้มีสิวแค่นิดเดียว น้อยมาก
อืม
ๆถ้าเทียบกับคนปกติ
ไม่เห็นหรอกทุกคนอยากดูละสิแต่ไม่เห็นหรอกนะ
เพราะว่าเขาหน้าใสปิ๊งมากนะคะทุกคนแทบไม่มีสิวเลย สักนิดยูโชว์ขนาดนี้เลยยูมั่นใจในหน้ามากมั่นใจในหนังหน้ามาก
<laughs> อ่ะแน่นอนหนังหน้าดีนะฮะก็เลยกล้าโชว์นะครับผม
<laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้
<laughs> ที่กดสิวตะกร้าไหนครับไม่ยังไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยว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  เออพอดีหน้าใสครับโทษที
<laughs> หน้าใสจริงค่ะ
เออมีอยู่สองเม็ดเองเมื่อกี้ไหนขออนุญาตกดยูได้ไหม
อ่ะ
ไหนเม็ดไหนบ้างที่เป็นของยู
เจ็บแน่เลยอ่ะ
อันไหนบ้างที่เป็นของยู
ไม่รู้ไม่เห็น
ไหนไหนยูชีก็ได้เขาจะไม่กดมั่ว
เขาไม่เห็นเขาไม่มีกระจกอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาไฟอยู่ไหนไฟ
โอ้ยต้องส่องไกลๆนะเดี๋ยวแสบตา
หลับตาสิ
ก็มันไฟจ่อตามันแสบตาเกินไปมันจ่อไกลๆเลยไปไกลๆมันไม่เห็นไอโชว์อยู่แล้วมันมันแสบตา
หลับตา หลับตา ผมมองไม่เห็นนะ นี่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  นี่นี่ ดูสิ นี่เม็ดนี้ได้ไหม
อืมเจ็บแน่เลยมันไม่ออกหรอก
ไม่ออกไม่กดละดูดิอันที่มัน
มือสกปรกไปจับแมวมา
<laughs> อย่ากี้ดิ
ยังไม่ล้างมือไปล้างมือ
ล้างมือก่อน
จะมาตาย
นั่ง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 คุยกับพี่เขาก่อน
โอ้ยคุณคะเมื่อกี้เขาไปจับแมวมา เขาถูหน้าหนู แมวหนูไม่เคยอาบน้ำมันอยู่นอกบ้าน มันอาบน้ำไม่เป็น เคยพยายามอาบให้มันแล้วมันอาบไม่ได้มันกลัวน้ำตัวเดียวที่ยอมให้อาบคือหางตรงซึ่งหางตรงไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วยสิวขึ้นแน่เลย
ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนมือเขาสะอาดอยู่
ยู ยูไปจับแมวมา
ไม่เอาสเปรย์สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างฉีดมืออยู่ไหน
ฝั่งนู้นไปหาจากในในแก๊งตรงนั้นอะ
อุ้ยมีน้ำหมักด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นน้ำหมาก เอาดีๆนะไม่ใช่ฉีดยุงนะดมก่อนดมก่อน
สเปรย์ทำความสะอาดมือ
โอเค
แล้วเมื่อกี้อยู่ล้างมือแล้วยังจับจับที่ตียุงอ่ะ
ล้างแล้วเขาล้างไว้กี่รอบแล้วเขาห้องน้ำล้างมือตลอดเลย
โอเคโอเคไหนไหนไหน
คนไข้กรีด
ไหนไหนไหนดูสิ อย่าลืม
ล้างสบู่ยัง
อย่าอย่าลืมนะฮะอย่าดูพวกเราเพลินนะฝากดูตะกร้าเราด้วยนะเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ นะฮะผมตัวนี้ต่อฮะ
ชาลิชี่นะคะทุกคนมันลดเยอะจริงๆนะทุกคนไม่งั้นจะพลาด
ไหนไหนไหน ขอดูหน่อย อันนี้กดไปยัง
กดไปแล้วไม่รู้ถ้ามีอีก
ไม่กล้ากดเลยอ่ะมันไม่มันไม่ออกอ่ะ
ไม่อ๋อ
ไม่ออกอ่ะ
ว้าชี
มันไม่ใช่สิวที่มันจะออกอะยูมันเป็นเหมือนแบบ
มันเป็นโพด
มันไม่เหมือนของเขาอะของเขามันแบบกดออกแน่นอน
เขาเป็นโพด ลองตรงนั้นสิ อืม
โอ้อันนี้เละแล้วเนี่ย
กดนี้
ไม่เอามันอักเสบลูกหมดแล้ว
ลองตรวจดู
ไม่เอามันรูขุมขนอักเสบ
โอ้โห
อันนี้อันนี้สิวปะ
ไม่รู้
กดไม่ออกสักอันเลยอ่ะ <laughs> ไม่เอาละไม่กดละไม่ออกสักอันเลยไม่เอาละ
อ่า
กดไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปส่องกระจกก่อน
กดไม่ได้เลยนะครับทุกคน ยูเอาไม้ไม้ไปด้วยเหรอ
โอเคไม่เป็นไร อยากเห็นก๊อตอวยพรวันเกิดริชชี่ ทุกคนอย่าเลยนะคะพี่ก๊อตเขาจะพูดเป็นแบบเป็นเป็นเขาจะพูดเขาจะพูดเป็น
เอ้ยไม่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 เป็น pattern ไม่เป็น
pattern เป็นบทกลอนแล้วก็พูดเหมือนอวยพรแฟนคลับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาทำแบบนั้นทำไปแล้วแล้วหนูก็บอกว่าโอ้ยแบบ
ไม่เป็น pattern ไม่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 พี่ว่าแค่บอกว่า
พูดเป็นอวยพรแฟนคลับเลย
Happy Birthday นะคะมีความสุขมาก
เขาทำอย่างนี้ค่ะเขาทำอย่างนี้ด้วยค่ะทุกคน Happy Birthday นะคะขอให้มีความสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นแบบเป็นเป็น่แบบยาวๆอ่ะ
Happy Birthday นะคะ มาก <laughs> ไม่ใช Hap นี่ Happy Birthday นะคะ baby ขอให้ baby นะคะมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงที่ไรขอให้สมหวัง
อันนี้มันไม่ pattern ยังไงอ่ะ
ขอ <laughs> อะไรติดจมูกอะไรติดจมูก ขนตาขนตา ขอให้มีงานเยอะๆปังๆสุขภาพแข็งแรงสาธุเขาบอกให้อยู่อวยพรวันเกิดก็ได้ถึงแม้วันเกิดก็จะผ่านแล้วแต่ว่าพี่ฤทธิ์ให้พี่ฤทธิ์อวยพร
มัน pattern
<laughs>
ขอให้ พี่ก๊อต มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
แต่ยังไม่ได้พูดอย่างนี้
พูดอะไร
พี่แค่บอก Happy Birthday นะคะยังไม่อวยพรเลย
Happy Happy Birthday นะเขาบอกว่าเขาอวยพรไม่ได้เพราะเขาเป็นเป็นคนธรรมดาเขาต้องขอให้พระเจ้าอวยพร baby ขอให้ baby รักเขามากๆแล้วก็อยู่กับเขานานๆเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่นอกใจแล้วก็อ่า อ่าเรียนพระคัมภีร์เยอะๆแล้วก็จะได้รู้จักความรักที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนานแบบนานนานตลอดไปพอเราตายไปแล้วก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์อยู่ด้วยกันอีกตลอดไป
สา
อุ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วพูดอะไรนะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
ต้องพูดอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องทำอย่างนี้
ไม่ใช
คำสมิ่ดา
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
หืม
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
จำได้ไหมก็จำได้ครับจำได้ จำได้
<laughs> หนูพูดไปเรื่อยนะคะทุกคน
พี่พูดบ่อยครับพี่พูดบ่อย
เขาบอกอันนี้อวยพรให้พี่เขาใช่ไหม
เหมือนมีความอวยพรผสมแบบว่า
อ้อนวอน
ไม่ใช่ ได้อวยพรนะครับ แล้วก็ ล้านห้าแล้วพี่ก๊อตอวยพรอีกรอบ Happy Birthday นะครับพี่ไม่ใช่ Happy ไม่ใช่พี่สิ Happy Birthday นะครับเบบีขอให้มีความสุขมาก
อยู่ไหว้ทำไม
อ่า คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะฮะขอให้ปี
เขาบอกเอาดีๆเอาดีๆเห็นไหมพี่เขาบอกเอาดีๆ
ฮะ นี่ไงแล้วก็ขอให้อ่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะฮะ สุขภาพแข็งแรงมีเงินเยอะๆมีงานเข้ามาเยอะนะฮะขอให้ พี่ริชชี่นะคะอยู่กับพี่ก๊อตไปนานๆนะคะ อ่า ปีนี้ยี่สิบเก้าแล้วก็ปีหน้าจะสามสิบนะคะ
ไม่ได้ฟังเอาใหม่ได้ไหม
<laughs>
เอาดีๆ
ฮะ
เอาดีๆ
อะไรนะ
เอาดีๆอ่ะเอาดีๆเอาใหม่อวยพรใหม่
<laughs> Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมีงานเยอะๆ อ่า ไม่ไม่ป่วยเลย ปีนี้ยี่สิบเก้าแล้วปีหน้าสามสิบปีต่อไปสามสิบเอ็ด ปีต่อไปสามสิบสอง
ไอ้ก็
ก็ขอให้เป็นขอให้ขอให้ปีต่อจากเนี้ยขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้มันดีขึ้นไปอีก
เอาดีๆ ไปไหน
ไปเรื่อยๆ
เออเรื่อยๆไหนอ่ะ
แบบว่าชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เขาดีแล้วเขา happy เขาต้องการแค่นี้แหละแล้วไงต่อ
ๆก็ดีขึ้นไปอีกไง
ไม่เขาอยากได้แค่นี้แหละแล้วไงต่อ
เออ ก็เอาอีก
ก็เขาอยากได้ประมาณ
อย่ามักน้อยเอาอีกเอาอีกคนอวยพรก็ต้องเอาอีกนะฮะ
อ่า
แล้วก็ ไปปีนะคะ
ขี้โม โอ้
อ่ะปิดไลฟ์ดีกว่าไปละ
<laughs> ยังไม่เที่ยงคืนเลย หนูเคยมีการ์ดอวยพรวันเกิดพี่ก๊อตอันนึงเขียนยาวมากเอาไว้จะมาอ่านให้ฟัง ตอนแก่ๆแล้วกันเดี๋ยวตอนแก่กว่านี้จะเอามาไล่อ่านให้ฟังโชว์หนูเก็บหลายอย่างไว้
อืม อืม
สั่นขาสั่นขาใหญ่เลยสั่นขาใหญ่เลยขาข้างล่างสั่นตึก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 
ฮะ อะไร ไม่ได้ซานเลย
พี่เขาได้ยินนะมันดังตึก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 
อะไรนะ
พี่เขาได้ยินนะมันดังตึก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 อะ
ไม่ไม่ซาน
หน้านิ่งแต่ว่าขาสั่นจึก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 อยู่นะคะทุกคน
อืมนั่นแหละครับทุกคนก็ ไปต่อครับสองล้านไลค์ไปเวลาเหลือเวลาเหลือตอนนี้แบตพี่ฤทธิ์อยู่ที่เอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคนส่วนวันนี้พวกเราขอตัว ไปพักผ่อนก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะบ๊ายบา ย
ฮัลโหล